สวัสดีครับมาพบกันในหัวข้อต่อไปนะครับผมลัคนาไหนจะมีโชคลาภนะครับลัคนาไหนจะมีโชคลาภถ้าเราพูดถึงโชคลาภในช่วงนี้เนาะเราก็คงจะหนีไม่พ้นวันที่1กุมภาใช่ไหมครับผมทีนี้ถ้าเราดูวันที่1กุมภาเราดูสิครับวันที่1กุมภานะดาวจันทร์ไปกระตุ้นอะไรเอ่ย ดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ที่เรือนของราศีมังกรเพราะฉะนั้นจันทร์จะอยู่ตรงนี้ราศีมังกรนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมีโชคลาภก็ต้องไปกระตุ้นลาภะเขาถูกไหมครับนั่นคือลัคนาราศีมีนครับลัคนาราศีมีนคุณจะมีโชคลาภในวันที่1กุมภานะครับผมในวันที่1กุมภาทีนี้ลัคนาราศีไหนอีกอะผมว่าน่าจะเป็นลัคนาราศีพิจิกได้อยู่นะเพราะว่าดาวศุกร์เขาตกดีอยู่นะครับดาวศุกร์เขาตกดีอยู่เพราะฉะนั้นราศีพิจิกครับได้อยู่เหมือนกันราศีอะไรเอ่ยราศี กันก็ได้นะราศีกันเพราะว่าราศีกันเองเราจะต้องดูหลายๆดาวด้วยกันนะครับพอเราทำไมเหรอเราก็ดูมีนไงดูมีนเพราะว่าจันทร์เนี่ยไปกระตุ้นที่ลาภะเขาถูกไหมครับแล้วดูดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นกัมมะ นะดาวเกตล่ะดาวเกตดาวราหูเป็นสหชะนะครับเพราะนั้นได้อยู่คนลัคนาราศีพิจิกล่ะดาวจันทร์อยู่ในเรือนของสหชะดาวศุกร์อยู่ในเรือนของ อะไรเอ่ยกระดุมพระการเงินนะครับดาวเกตปัตตนินะครับคนลัคนาราศีกันล่ะ ทำไมคนลัคนาราศีกันถึงได้เพราะว่ามันไปอยู่ในปุตตะใช่ไหมปุตตะแล้วก็ดาวศุกร์อยู่ในเรือนของพันธุไปขวนขวายหาเงินมานะครับแล้วก็ดาวเกตอยู่ในเรือนของอะไรครับสุภะนะเราก็จะเอาประมาณนี้แหละครับนะ3ลัคนาที่คิดว่าน่าจะเนาะได้โชคในวันที่1แล้วใครล่ะที่จะไม่ได้โชคในวันที่1นะก็ต้องเป็นลัคนาราศีกุมแหละนะครับเพราะว่าลัคนาราศีกุมเนี่ยจันทร์ไปกระตุ้นที่วินาศนะครับลัคนาราศีเมถุนนะครับจันทร์ไปกระตุ้นที่เรือนของมรณะนะครับแล้วก็ลัคนาราศีสิงห์นะครับจันทร์ไปกระตุ้นที่เรือนของอริอุปสรรคศัตรูนะครับเพราะนั้น3ลัคนานี้ในวันที่1ก็งดเล่นเยอะๆนะครับเล่นเบาๆพอสนุกก็พอนะครับอันนี้เราพูดถึงโชคลาภในวันที่1กุมภานะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรามาดูว่าในช่วงเวลานี้นะครับช่วงเวลานี้นะครับในช่วงของ14มกราคมจนถึงประมาณ13กุมภานะครับลัคนาราศีไหนที่จะมีโชคลาภคำว่ามีโชคลาภเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้แปลว่าวันที่1กุมภาคุณมีโชคลาภอย่างเดียวคุณอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของความรักโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ไหมครับได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับผมว่าลัคนาราศีแรกลัคนาราศีพฤษภนะครับลองวันนี้เอาพฤษภขึ้นก่อนบ้างนะครับก็เฉลี่ยกันไป นะครับก็สั้นยาวอย่ามีสายเข้าก็แล้วกันถ้ามีสายเข้าก็จะติดจรวดในทันใดจะไปหาเธอในทันใดนะครับผมลัคนาราศีพฤษภครับผมดูสิครับลัคนาราศีพฤษภถ้าดาวอยู่อย่างเงี้ยโชคลาภของคุณมาจากไหน โชคลาภของคุณก็มาแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับมาจากการที่คุณมีจิตใจเมตตาทำบุญนะครับเกตทับลัคนาแต่การทำบุญของคุณเนี่ยต้องระวังด้วยเพราะว่ามันมีราหูนะครับมันมีราหูดวงเนี้ยนะครับที่เป็นราหูนิดอยู่เนี่ยนะครับก็ต้องระวังว่าคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวนะครับทำให้คุณอาจจะต้องเสียทรัพย์เป็นสุขที่อยู่ในเรือนของมรณะได้นะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยคุณจะมีโชคลาภในช่วงนี้โชคจากการที่คุณได้ทำบุญมีจิตใจที่เมตตาแล้วเราเมตตาแล้วสิ่งที่ดีๆน่าจะตีกลับมาให้คุณได้นะครับทำใจให้ล่มๆอย่าใจร้อนแบบ17แบบนี้นะครับแล้วผู้ใหญ่อาจจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะเพราะว่า5ก็อยู่ในเรือนของอะไรครับสุภะแล้วก็เป็นกัมมะนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภครับคุณเองจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรที่ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเรื่องของการที่คุณได้ไปทำบุญนั่นเองนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนคุณจะมีโชคลาภได้ไงเมื่อกี้บอกแล้วว่าในวันที่1เนาะในวันที่1ถ้าสมมติเมื่อกี้คนลัคนาราศีพฤษภล่ะลัคนาราศีพฤษภวันที่1คุณได้ไหมก็ได้อยู่นะเพราะว่าคุณเข้าสุภะเนาะดาวจันทร์ไปกระตุ้นใช่ไหมครับถ้าดูบอกว่าเมื่อกี้นี้เนาะดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของสุภะใช่ไหมครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภเมื่อกี้คุณก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ดาวศุกร์คุณเสียไงนะครับก็เลยอาจจะได้ไม่เต็มร้อยนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมถุนเนาะเราบอกแล้วว่า วันที่1ของคุณนั้นเป็นเรือนของมรณะนะครับเพราะนั้นก็เล่นน้อยๆหน่อยนิดนึงโชคลาภของคนลัคนาราศีเมถุนจะได้จากอะไรได้จากความขยันครับผม ได้จากความขยันความกล้าแล้วก็ได้จากผู้ใหญ่ที่มาช่วยเหลือเราผู้ใหญ่เป็น35อาจจะติเพื่อก่อนะครับมาติเราก่อนแล้วก็เพื่อที่จะมาสนับสนุนเราทีหลังเพราะนั้นโชคลาภของคนลัคนาราศีเมถุนคุณได้มาจากผู้ใหญ่แล้วต้องเป็นผู้ใหญ่ที่แก่ๆด้วยผู้ใหญ่เก่าๆนะครับเพราะว่าศูนย์ไปโยกเข้าหาดาวมฤตยูนั่นเองนะครับแล้วก็โยกกลับมาที่ดาวศุกร์นี่เห็นไหมครับเพราะนั้นโชคลาภของคุณได้ในเรื่องของการที่ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินในเรื่องของความที่คุณขยันและโชคลาภของคุณได้มาจากความกล้าความขยันนั่นเองนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกรกฎที่เราทำนายแบบนี้นะครับเราจะทำนายให้คุณรู้ว่าคุณควรทำอะไร เพราะว่าถ้าคุณไปเข้าใจคุณไม่เข้าใจเรื่องของดวงดาวคุณก็จะมัวแต่รอเวลาถูกไหมคุณก็มัวแต่รอเวลาแต่ถ้าคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบางทีเนี่ยคุณไปทำในสิ่งนั้นที่ ในนี้ได้บอกโจทย์คุณไว้ มันอาจจะส่งผลที่ดีขึ้นก็ได้นะครับปีนี้เราอยากจะมาทำนายแบบนี้นะครับเพราะว่าวิชาการเราทำนายกันมาหลายปีละนะไปต่อที่ลัคนาราศีกรกฎนะครับผมลัคนาราศีกรกฎเองช่วงนี้ชัดนิดนึงสิครับเนาะคุณจะซูมไปตรงไหนดีครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ลัคนาราศีกรกฎเราบอกว่าคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภไหมวันที่2อย่างที่บอกครับวันที่2อยู่นี่ใช่ไหมคุณก็มีเกณฑ์มีโชคลาภได้เหมือนกันแต่ดาวศุกร์ในวันที่1เนาะวันที่1กุมภาดาวจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของปัตตานีคุณก็มีเกณฑ์มีโชคลาภแต่วันนั้นดาวศุกร์คุณเป็นอรินะครับเพราะนั้นก็ระวังไว้นิดนึงนะครับแต่ว่าถามว่าดาวเกตล่ะเฮ้ยดาวเกตอยู่ตรงนี้นะคนลัคนาราศีกรกฎก็เลยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภโชคลาภของคุณมายังไงมาแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแล้วมาแบบเป็นราหูนิดก็คือไม่คิดว่าจะได้บางทีมันเป็นสิ่งที่ มันเหลือนะ8นิดเขาบอกว่ามันเหลือเป็นเศษเดนคนอื่นเขาไม่เอาแล้วเราเอามา เช่นงานไงการงานความรับผิดชอบช่วงนี้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีงานเยอะนะครับมีความร้อนแรงในชีวิตโอ้โหแบบต้องดูแลคนนู้นคนนี้มากมายเพราะนั้นบางทีเรารู้สึกว่า ฉันไม่อยากทำเลยฉันไม่อยากทำนั่นคือคุณปฏิเสธโชคลาภของคุณปฏิเสธการช่วยเหลือของดวงดาวนะครับเพราะนั้นการที่คนลัคนาราศีกรกฎจะมีโชคลาภได้ก็มีโชคลาภมาจากเรื่องของความอดทนแล้วก็เรื่องการงานที่คุณติดต่อนั่นแหละนะครับแล้วมันก็ส่งผลมาเห็นไหมครับ7มันก็ส่งผลเข้ามาที่ตรงนี้แหละครับคุณยิ่งอดทนมากเท่าไหร่มันยิ่งส่งผลให้คุณมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นโชคลาภของคนลัคนาราศีกรกฎน่าจะมาจากเรื่องของผู้หญิง นะครับผู้หญิงแล้วก็มาจากการติดต่อกับผู้หญิงคนมีอายุนะแล้วก็เรื่องของความอดทนแล้วก็อาจจะแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าคุณไม่คิดไม่คาดว่ามันจะได้มามันก็ได้มาแต่อย่าไปติดต่อกับผู้ชายก็แล้วกันเนาะเพราะพฤหัสตอนนี้ยังไม่สนับสนุนคุณนั่นเองนะครับไปลัคนาราศีสิงห์ครับลัคนาราศีสิงห์เราบอกว่าวันที่1ใช่ไหมครับดาวจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยอริอุปสรรคอุปสรรคช่วงนี้คนลัคนาราศีสิงห์เองก็อุปสรรคในเรื่องของการงานเรื่องของโอ้โหเยอะแยะมากมายเนาะการงานเรื่องของทะเลาะกับผู้หญิงทะเลาะกับเจ้าป้าประมาณนั้นคนที่จะมาสนับสนุนคุณได้มันต้องเป็นผู้ชายนะครับเพราะนั้นโชคลาภของคุณมาจากผู้ชายครับพฤหัสมาจากการใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะครับแล้วก็มาจากความที่คุณไม่ขี้เกียจไม่เกียจค้านกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าพูดนะครับเพราะว่า เนี่ยครับเกตก็อยู่ในเรือนของอะไรครับกัมมะการงานเพราะฉะนั้นคุณต้องมีไอเดียคุณมีความสร้างสรรค์เมื่อคุณมีไอเดียมีความสร้างสรรค์นะครับประกอบกับตรงนี้ตกอยู่ในเรือนของปุตตะกับบริวารลาภผลโชคลาภของคุณก็จะมาจากทางนั้นนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีกันครับลัคนาราศีกันเองเนี่ยเราบอกว่าคุณมีโชคลาภได้ไหมวันนั้นได้นะครับในวันที่1กุมภาใช่ไหมครับเพราะว่าจันทร์ตกอยู่ในเรือนของปุตตะแล้วเกตคุณตกอยู่ในเรือนของสุภะแล้วสุขของคุณก็ตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ย พันธุเนาะเพราะฉะนั้นวันที่1คุณมีโชคลาภได้นะครับคนลัคนาราศีกันแต่ในช่วงนี้พฤหัสของคุณเป็นอรินะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังโชคจะหายไปจากผู้ชายผู้ใหญ่คนนี้นะครับสิ่งที่จะทำให้คุณมีโชคลาภได้นั่นคือความคิดครับเพราะว่าเกตคุณอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญความคิดคิดดีทำดีเนาะอย่าใช้8ราหูนิดในการที่จะทำนู่นทำนี่นะครับเพราะนั้นไอเดียสร้างสรรค์โชคลาภของคุณมาจากไอเดียความมีความสร้างสรรค์นะครับมีความอดทนนะครับและก็มีความแสวงหานั่นคือคนลัคนาราศีกันโอ้เยอะนิดหนึ่งนะ ก็ต้องดิ้นรนแหละเอาง่ายๆดิ้นรนแหละนะครับลัคนาราศีตุลครับคนลัคนาราศีตุลเองนะจันทร์ในวันที่1ของคุณตกอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยตกอยู่ในเรือนของพันธุโอ้ฉันอยากได้บ้านฉันอยากได้เงินฉันอยากได้ ความอดทนฉันอยากได้รากฐานในชีวิตนะครับช่วงนั้นถามว่าก็มีเกณฑ์ว่าจะได้อยู่เหมือนกันสุขคุณก็อยู่ในเรือนนี้แต่เกตคุณมาอยู่ในเรือนมรณะถ้าคุณคิดจะซื้ออะไรแล้วเนาะก็ต้องคิดแล้วก็ลงมือเลยอย่าคิดว่าเฮ้ยฉันจะเล่นตัวนี้เสร็จแล้วฉันเปลี่ยนใจละเนี่ยอั้นเยอะอย่างเงี้ยนะคนลัคนาราศีตุลวันนั้นนะอย่าซื้อผิดช่องมีคนบ่นว่าซื้อผิดช่องตลอดเนาะ ก็ใจมันแบบว่าไปที่อื่นนะประมาณนั้นนะครับคนลัคนาราศีตุลครับคุณจะมีโชคลาภจากอะไรเอ่ยจากผีครับ <laughs> เนาะมนุษย์ยูอยู่ในเรือนปุตตะนะครับคุณจะมีโชคลาภจากผีครับเนาะ ประมาณนั้นไปหาเอาเองแล้วกันครับมนุษย์ยูคืออะไรครับมนุษย์ยูคือความไม่รู้มนุษย์ยูคือความยิ่งใหญ่มนุษย์ยูคือ passion เนาะ ผ่านเลยแล้วกันถ้าพูดเรื่องถึงผีเดี๋ยวผีจะมาเนาะคนลัคนาราศีตุลครับโชคลาภของคุณจะมาจากในเรื่องของนี่แหละครับการแสวงหาของคุณนะครับการได้คบกับเพื่อนนะสุขอยู่ในเรือนนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการขวนขวายหาแล้วผู้ใหญ่ก็เป็นปุตตะด้วยนะครับ ฟังดูเหมือนไม่ค่อยมีโชคลาภเลยเนาะ ก็ไปหาผีป่ะ ประมาณนั้นนะครับมันจะอยู่อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกโชคลาภของคุณเมื่อกี้บอกว่าคนลัคนาราศีพิจิกกระดุมพระดีใช่ไหมสหัชชะโอเคปัตตนิมีเกตอยู่ โชคลาภของคนลัคนาราศีพิจิกมาจากอะไรครับก็มาจากความคิดของคุณความคิดความอ่านความตั้งใจของคุณนั่นเองประกอบกับในนี้ครับอาจจะมีคนตัวช่วยด้วยเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกมีตัวช่วยครับมีเกตเข้ามาเป็นเหมือนกับคนช่วยเหลือคุณอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น คนลัคนาราศีพิจิกได้มาจากความคิดความอ่านของตัวเองได้มาจากคนรอบข้างได้มาจากเรื่องของตัวช่วยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนั่นเองลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีธนูครับลัคนาราศีธนูเองเราบอกว่า อะไรเอ่ยจันทร์ไปตกอยู่ตรงไหนเอ่ยจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของกดุมภะใช่ไหมศุกร์ก็ทับตัวเองอยู่แต่เกตมันมาเป็นอลิไงจะได้จะได้จะได้แต่ไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้นะครับโชคลาภของคนลัคนาราศีธนูได้มาจากอะไรได้มาจากคำพูดของคุณครับได้มาจากดาวพุธได้มาจากความกล้าความขยันของคุณนะครับแล้วก็ได้มาจากดาวศุกร์นะครับก็เรื่องของการวางแผนนะครับได้มาจากเรื่องของความอดทนเนาะได้มาจากเรื่องของความที่แบบรับผิดชอบต่อการหน้าที่การงานได้มาจากเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยมีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับแล้วได้มาจากอะไรอีกได้มาจากบริวารของคุณอาจจะเป็นลาภใหญ่ขึ้นมาสิ่งที่คุณจะไม่ได้เป็นอริก็คือ2ตัวนี้เห็นไหมเวลาที่เราจะทำนายเนี่ยเราสามารถที่จะเอาดาวมาตีได้ทุกช่องแหละจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นราศีธนูวันนี้จัดให้เต็มไปนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้คุณได้จากความกล้าความขยันได้จากการใช้คำพูดคำเจรจาได้จากเรื่องของความคิดนะครับเรื่องของความรักรักที่จะทำได้จากความอดทนได้จากเรื่องของความรับผิดชอบในหน้าที่การงานและได้จากเรื่องของผู้ใหญ่ที่มาสนับสนุนเป็นเพื่อนคุณนะครับแล้วก็ยังได้มาจากเรื่องของบริวารด้วยบางทีคุณอาจจะทำงานแบบไม่มีบริวารหรือบริวารมากมายมาช่วยเหลือคุณก็ได้สิ่งที่คุณจะไม่ได้นั่นคืออริสองดวงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ก็คือเรื่องของความที่คุณแบบว่าหุนหันพลันแล่นเกินไปทำให้เกิดเป็นอริขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นต้องคิดก่อนที่จะทำในสิ่งต่างๆแล้วลาภของคุณก็จะได้เข้ามาคนลัคนาราศีมังกรครับคนลัคนาราศีมังกรเองลาภที่ได้ของคุณตอนนี้ในวันที่2มันทับลัคนาคุณนะแต่ดาวศุกร์มันตกเสียไงครับเนาะเกตมันเป็นปุตตะเพราะฉะนั้นการเงินมันเสียแค่นั้นเองนะครับคนลัคนาราศีมังกรเองจะมีโชคลาภจากอะไรเอ่ยก็จากความอดทนจากหน้าที่การงานของคุณความรับผิดชอบความมีเกียรติของคุณนั่นเองช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีมังกรจะพลาวนิดหนึ่งนะครับพลาวแต่ไม่มีจะกินนะจ๊ะ เพราะว่างานมีอดทนมากหน้าที่โอ้โหตำแหน่งใหญ่โต แต่ไม่มีจะแหลกจ้ะนะเพราะ6ไปตกวินาศนะครับผู้ใหญ่สนับสนุนจริงแต่ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการเงินของคุณนะครับเกตกับราหูอยู่ตรงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของบริวารเนาะโชคลาภของคนลัคนาราศีมังกรได้มาจากตัวเองล้วนๆนั่นแหละ นะลัคนาราศีโอ้ยฝนตกลัคนาราศีเราต้องไปเร็วแล้วเดี๋ยวฝนตกมาอีกแล้วนะลัคนาราศีกุมครับลัคนาราศีกุมโชคลาภของคุณได้มาจากอะไรเอ่ยได้มาจากเรื่องของความรักเรื่องของการเงินเรื่องของการเจรจาการค้าขายเรื่องของความกล้าความขยันแล้วก็ได้มาจากเรื่องของการที่คุณเสาะแสวงหานะครับการไปทำบุญต่างๆนานาเพราะเกตเข้าอยู่ในเรือนของพันธุแล้วก็ได้มาจากผู้ใหญ่ที่สนับสนุนตัวคุณด้วยนะครับนี่คือลัคนาราศีกุมครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมีนครับลัคนาราศีมีนเองคุณได้ลาภมาจากอะไรเอ่ยได้ลาภมาจากผู้หญิงครับเพราะว่าเสาของคุณอยู่ในเรือนของลาภะได้ลาภมาจากในเรื่องอะไรอีกได้ลาภมาจากในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับคนลัคนาราศี มีนคุณจะได้ในเรื่องของลาภที่เป็น เรื่องของการงานเรื่องของผู้หญิงนะครับคุณแม่สนับสนุนคุณอะไรประมาณนี้นะครับผู้ใหญ่ผู้ชายนี่จะไม่สนับสนุนคุณเท่านั้นเองส่วนที่เหลือเนี่ยคุณได้ลาภมาจากความคิดคิดใหญ่คิดโตเนาะแล้วก็ได้มาจากกัลยาณมิตร9ที่อยู่ตรงนี้แต่ก็ต้องเลือกที่จะคบคนด้วยประมาณนั้นนะครับคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสุดท้ายแล้วลัคนาราศีเมษครับลัคนาราศีเมษเองนี้เราบอกว่าคุณจะได้ลาภมาจากตรงไหนครับได้ลาภมาจากความคิดความอ่านของคุณนั่นเองความคิดความอ่านความกล้านะครับแล้วก็มนุษย์ยูก็คือเรื่องของการเสาะแสวงหานะครับได้แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแต่ลาภที่ได้เข้ามาคุณจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายออกไปด้วยเพราะว่ามันเป็นราหูล้วงทรัพย์เกตเองบอกว่าถ้าอยู่ในเรือนนี้มันแปลว่าถ้าตกอับเนี่ยจะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณนะครับแต่ทีนี้บางทีเนี่ยมันมี8อยู่ตรงนี้ด้วยเป็น8ราหูนิดนะก็กลายเป็นว่าบางคนไม่ได้ตกอับหรอกแต่ว่าตกอับเพราะว่าการที่จะถูกคนเขาหยิบยืมเงินไปนะครับประมาณนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีเมษก็จะมีโชคลาภมาจากผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับผู้หญิงก็ให้ในเรื่องของการงานเรื่องของตำแหน่งหน้าที่นะครับเรื่องของโอ้โหได้เกือบหมดอ่ะ แล้วอย่างนี้ลัคนาราศีเมษก็โอเคอยู่นะช่วงนี้เนาะดาวไม่เสียเลยนะเนี่ย นะครับมิน่าล่ะช่วงนี้ดวงเมืองเงียบๆเนาะ สวัสดีครับ